ไม่มันออกตั้งแต่แพทมางวดแรกแล้ว
ใช่เหรอ
แต่แพทมา ทำงานที่นี่ งวดแรก
ฉันน่ะอยากได้แค่3ตัวหลัง3ตัวเอง
มันออกไปแล้วตั้งแต่งวดแรก
ก็เพิ่งออกไปไง กูซื้อ100 คูณ 100 50 คูณ 50ไม่ถูก
หวยมันจะชอบเป็นแบบเนี้ยเวลาเราซื้อมันไม่ออกเวลาเราไม่ซื้อมันจะออก
มันออกนะมันออกกว่านะเราซื้อลอตเตอรี่3ตัวหลังมันไปออก3ตัวหน้าเว้ย5 4 9ออก3ตัวหน้า
ไม่มีดวงเว้ยเราจะถูกรางวัลที่หนึ่ง
เหนื่อยอ่ะต้องเหนื่อยอ่ะ
<laughs> ไม่มีดวงถูกรางวัลที่หนึ่งเลย
มีทางลัดป่ะกดลิฟต์ได้ปะล่ะ
บอกว่าจะจับพี่เจนแต่งงานมาแล้วจ้าเปิดเลย
มุกนี่กดลิฟต์แล้วเหรอกดลิฟต์ไปอีกได้ไหม
ที่นาที่ไร่ ที่นาที่ไร่นะ
แพท
โอ้พี่เจแบบว่า
พี่ว่าจะไม่กดขึ้นนะพี่ว่าจะกดลงอะดิ
ขายนาพี่เจนนะขายนามาสู่ขอแล้ว
พี่เจน
เมื่อกี้พี่เจนบอกว่า
พี่เจนกูกดลงแล้วกูก็หนีแล้วนะ ยังอีก
มีนาอยู่10 กว่าไร่ เสื้อผ้าร่มป้ายส้มมาแล้วจ้ามาล็อตใหม่นะคะรุ่นนี้ 3,200 ไปเลย ขายกันมายาวนานเหลือเกินพี่จ๋า
มาจ้า
ป้ายส้มป้ายเดิมป้ายเดียวในดวงใจกันไปเลย ไปซื้อไม่ได้แล้วนะรุ่นเนี้ย ขายดีจริงๆนะคะเสื้อคลุมเสื้อผ้าร่มนะลูกค้า ใส่คลุมกันแดดกันลม กันมลภาวะต่างๆได้หมดนะคะเป็นเสื้อคลุม 3,200 นะคะลูกค้าผ้าสะอาดเป็นซิปสวมรวมเป็นเสื้อคลุมแบบนี้เลย ใส่เดินป่าได้นะแบบนี้
เดินในบ้านได้
ใส่เดินที่ไหนก็ได้คุณพี่
จบเลย
ป้ายห้อย
เข้าใจยังเก็ตยัง
ใส่เดินห้างเดินไหนได้หมดลูกค้าจ๋างานดีงานสะอาดรุ่นนี้ขายง่ายขายได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงเด็กวัยรุ่น วัยกลางคนนะคะผู้สูงวัยก็ได้พี่ขายได้หมดเลย
อุ้ย พูดส่งไปทำไมพูดใกล้พี่เจน
ทุกคนเขาจะต้องใส่แบบเสื้อคลุมอ่ะพี่
อ่ะแพทนี่โจมตีนี่เรา
โอ้ตัวนี้โคลัมเบียสีสดมากนะคะใหม่กริบเลยกัน
เป็นในนี่นะเนี่ยกัน UV นะเนี่ย
UV ได้ด้วยตัวนี้นะคะ โคลัมเบียของคุณผู้หญิง เนี่ยลูกค้าเนี่ย ใส่คลุมน่ารักน่ารักนะ เด็กวัยรุ่นก็ใส่ได้ลูกค้าโอ้ยตัวนี้แบบป้ายยังอยู่นะคะอาจจะเป็นแบบ มือหนึ่งเลยตัวนี้ไม่ได้ใส่เลยนะคะ
ติดกั๊กด้วยนะ under
มีกั๊ก under มีกั๊กติดบ้างลูกค้าแต่คือส่วนน้อยมากๆนะคะ คือของเขาเป็นกระสอบแบบอุ้ยดูดิเนี่ย น้องใส่เนาะน่ารักนะลูกค้าบางตัวก็เป็นมีหมวกคือขายได้เป็นแบบ แฟชั่นเลยอ่ะลูกค้าเสื้อคลุมแฟชั่นไปเลย เนี่ยเป็นสไตล์ผ้าร่มนะคะ ตัวนี้เป็นงาน H&M เห็นไหม ใส่ได้ทุกฤดูขายได้ทุกฤดูนะคะ สะอาดลูกค้าผ้าสะอาดไม่เป็นขุยนะบางคนบอกเคยซื้อ แบบเคยเจอเป็นขุยหนังกรอบแล้วอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะคะพี่หนังยังไม่กรอบนะคะ <laughs> เป็นล็อตใหม่ลงใหม่สดๆเลยนะจ๊ะ อุ้ยอะไรนี่ 3,200 ใครเอากระสอบรีวิวส่งฟรีไปเลย ใครอยากได้จำนวนเยอะๆทักมานะคะลูกค้ารุ่นนี้มาเยอะจริงๆ ของมาเยอะนะคะ อากาศเย็นๆบ้างลมเย็นๆหรือออกแดดอย่างเงี้ยลูกค้าเราก็ใส่เขาได้นะคะ ใส่ได้หลายโอกาสนะคะ ขายได้จริงๆขายดีจริงๆ ไม่งั้นไม่หมดตลอดนะคะมากี่ล็อตกี่ล็อตไม่เคยเหลืออันนี้เป็นล็อตใหม่เพิ่งลงนะคะ
รู้ว่าเอสรู้ว่าเพนดี
ใครได้ดูเราไลฟ์สดลงของเราไลฟ์ให้ดูเลยเห็นว่าของเราเพิ่งลงจริงๆไม่ใช่ของที่ค้างสต็อกแต่อย่างใดนะจ๊ะ อุ้ยแจ็คเก็ตคลุมแบบนี้เนาะ ป้ายยังอยู่เลยลูกค้าผ้าใหม่ๆเนี่ย ทรงสวยๆนะคะ สูงแล้วค่ะ ใครอยากเอาไปรีดก็ได้หรือใครไม่มีเวลารีดเอาไปทิ้งให้มันคลายตัวหน่อยพี่อันนี้คือมันจะดูยับเพราะว่าเพิ่งออกจากกระสอบแค่นั้นนะคะ45 โลประมาณ120ตัวบวกลบ ต้นทุน30กว่าบาทลูกค้า
ภาษาก็
ขายเท่าไหร่ก็ได้นะคะ มีแบรนด์ให้ลุ้นนะคะพวกแบรนด์มีให้ลุ้นทุกกระสอบเพราะว่ากระสอบไม่ผ่านการคัดลูกค้าเอาไปเปิดลุ้นกันได้เลยแต่คือจริงๆใครที่แบบโอ๊ยไม่ได้ซีเรียสไม่ได้ลุ้นแบรนด์ลุ้นอะไรลูกค้าก็ขายได้เพราะว่ากระสอบเขาแบบผ้าสะอาด งานดีนะคะ ใครจะสั่งของสั่งมาได้เลยนะจ๊ะ โอ้สีเขียวนี่ดีจังเลย เขียวแบบสดมากเลยนะคะ <laughs> โดนไล่หางจึกตูดไปเลย
อย่าไปกินมันกินมันไม่ได้นะพี่นุ้ย
ฮะ
กินมันไม่ได้นะ
ไม่ใช่ ใครอยากได้เสื้อผ้าร่มนะคะสั่งกันเข้ามาได้เลย
กันน้ำไม่
มีในสต็อกเป็นจำนวนเยอะเลยนะจ๊ะสำหรับรุ่นนี้ ขายได้ขายดีทั้งปีเลยพี่
กันน้ำอะไรวะข้างหลังทะลุใช่
กันน้ำออก
เออเท่ว่ะแบบเนี้ย
เออสวย
เป็นเหมือนรีเฟกเลยเนาะ
อ่า
เนี่ยค่ะใส่คลุมแบบ สบายสบายพี่บางตัวก็เป็นทรงเนี้ย ทรงแบบวินเทจ ราคาถูกนะคะรุ่นนี้คือราคาถูกที่สุดเลยตอนนี้ 3,200 คือถูกแล้วนะคะ
ดูป้ายห้อย
โอ้ยป้ายห้อยยังไม่ได้ใส่เลย กระสอบนี้ป้ายห้อยเยอะนะ ป้ายมาเป็นแบบยวงๆเลย สีก็สดลูกค้าเป็นล็อตใหม่นะคะเป็นล็อตใหม่เลย ดูดิสีสดผ้าใหม่ป้ายห้อยอยู่เลยนะคะ ไม่กรอบไม่เปื่อยไม่ย้วยคุณพี่ ลูกค้ากลัวไม่ใช่นะลูกค้าถามแบบพี่เคยเจอแบบกระสอบแบบหนังกรอบอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้แบบล็อตใหม่ๆพี่ผ้ายังสดสด อู้สีสดเลย
เริ่มไม่ดีแล้วปอกแปะปอกแปะแล้ว
นาฬิกาเหรอ
สะบัดไม่ได้เลย
โอ้ดูดิเท่ว่ะ
ไม่สิ
เนี่ยไนกี้ดูป้ายยังอยู่เลยคุณพี่
โอ้ยนี่
เออ ใครชอบงานสะอาดนะคะเอาไนกี้ให้ เอาไนกี้ออกให้หน่อยค่ะ ดูดิน่ารักอะ มีอะไรห้อยๆด้วย ใครชอบขายงานแบบนี้นะคะ Adidas ก็คือว่ามันสะอาดอะลูกค้ามันได้ความสะอาดนะคะ พี่เจน เปล่าไม่มีอะไรหนูเรียกพี่เจนไปรับอะไรเฉยๆอะไรยื่นนานแล้ว <laughs> แล้วยื่นอย่างเงี้ย
ใจเย็นๆสิก็
เออมันจับทรงมัน
ดึงแมสอะไรขึ้นอยู
เออมัน่จับทรงยาก
ป้ายห้อยอีกแล้ว
ใช่แต่ไม่พี่เจน พี่เจน
งงเลยตกใจเลยอะไรวะ
โอ้ยเธอดูฉันว่าฉันแพ้แมสหรือเปล่าวะ
ใช่
สิวขึ้นอีกแล้ว
ถ้าเธอใช้แบบที่เคยใช้อ่ะแล้วแบบ ต้องใช้
เปลี่ยนอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ มันมีสารด้วยที่แมสอ่ะ เราถึงต้องใช้แบบพวกแบบทางการแพทย์แบบ Double A หรืออะไรเงี้ย Double A ไม่เป็นนะ
โอ้ย ต้องใช้ทางการแพทย์ไปอีก
เป็นหมดอะเหงื่อเยอะ
ไม่เป็นพี่เจนถ้า Double A หนูลองแล้ว
นี่ พี่เจน
เป็น อืมขึ้นหมดอ่ะ
พี่เจนเป็นเหรอ
เป็น
ก็พี่เจนไม่ได้ใช้ดับเบิลเอ
<laughs> ใครชอบนะคะทักได้เลยนะลูกค้า
แคท
อะไร
ผู้หญิงพี่ก็เตะนะ
เตะเหรอ
<laughs>
นี่ในไลฟ์สดเลยนะ
อืมผู้หญิงพี่ก็เตะ
ของลงเยอะนะคะพรุ่งนี้เรามีสินค้าใหม่มาลงอีกแล้วลูกค้า ติดตามด้วยนะประมาณสัก 9:30 เดี๋ยวไลฟ์
สวย
มาอีกเต็มคันรถ แต่ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างต้องรอลุ้นเหมือนกันนะคะ
นะอี
ไนกี้อีกแล้วตัวนี้โอ้โห นี่ไนกี้นะคะหน้าหลังไปเลยแบรนด์ได้ทุกตัวเดี๋ยวเอาไว้ให้
คือ
capture นะคะซูหยอกซูหยอก
อืมคือแบบ
ใครชอบนะลูกค้าเอาซูหยอกมาด้วยกันนะคะ
ข้างหลังมีโลโก้อยู่ไม่ถ่ายให้ดู
อ๋อซูหยอก นี่มัน โคลัมเบียตอนนั้นน่ะพี่เจน โคลัมเบียอีกแล้วค่ะ 3,200 กระสอบรีวิวฟรีค่าส่งได้ทุกตัวนะคะกระสอบใหม่ไม่รวมค่าส่ง
LL บินตัวนี้สวย
LL Bean ตัวนี้สีเขียวขจีเลยนะคะ ตัวนี้ป้ายยังห้อยอยู่เลยป้ายห้อยเยอะลูกค้า
น่ารักอ่ะ
ป้ายห้อยคือแบบคือยังไม่ใส่นะ คือเหมือนแบบเป็นงานเอาเลทงานแบบโละสต็อกหลุด QC หรืออะไรอย่างเงี้ยลูกค้า
น่ารักจัง
ทอมมี่ตัวนี้ทอมมี่นะคะ ทอมมี่ทอมมี่ ใครมาไม่ทันไลฟ์สดรับชมย้อนหลังสามารถแคปรูปสั่งได้เหมือนกันนะคะไม่ต้องรอแบบไลฟ์สดไม่ต้องสั่งในไลฟ์อย่างเดียวนะคะ สั่งได้ตลอด24ชั่วโมงเลยจ้า ขายตลอดเลยพี่มันหลุดเหรอพี่เจเหลืออะไร
อืมมันหลุด
มันไหลลงเองเหรอ
อืม ไม่บางทีมันติดจมูกแล้วขยับขยับอย่างเงี้ยก็เลื่อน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 
อ๋อ มันหลวม
ใช่
หน้าเล็กไงหน้าเล็กแล้วผ้ามันใหญ่
ไม่ใช่หรอกยาง
<laughs> บางตัวมีหมวกลูกค้า คุมดีเลยนะโคคาโคล่าเหรอเธอ แบบบางคนออกแดดนะคะ ฉันก็ไม่ได้ปรับลงเลย บางคนออกแดด
แดงครับ
แบบเดินในป่าอะไรอย่างเงี้ยทำงานในไร่ในสวนอะไรอย่างเงี้ยใส่ได้ลูกค้า เด็กวัยรุ่นในกรุงเทพเนี่ยก็ใส่กันนะขับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย Dockers นะคะ
เออ
ค้าไปขายเลย ขายได้ตลอดทั้งปีนี่ไม่มีเอา
แคมปิ้ง
ไม่มีเลิกฮิตไม่มีเลิกใส่ไม่มีเลิกนิยมนะคะรุ่นนี้มันจะใส่ได้ตลอด เท่จัง คุมแบบหล่อๆเลย ฮาเลหาวแล้ว
ไม่บอกว่า
เริ่มง่วงแล้ว
เออพี่ช้า
อะไรบอกผมง่วงแล้วพี่ เรารีวิวให้ลูกค้าดูทุกตัวเลยนะคะสภาพดีลูกค้าเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียเขาน้อยนะคะ สภาพดีสีสดตัวนี้ไนกี้อีกแล้วบางตัวเป็นแบรนด์กีฬาลูกค้าเจอแบรนด์เอาไปคัดไปแยกขายทำกำไรกันได้เลย ตัวไหนไม่ใช่แบรนด์ขาย59 2ตัว100ก็ได้พี่หรือตัวละ60บาทอะไรเงี้ยมีกำไรอยู่แล้วเพราะว่าต้นทุนประมาณ30นะคะ
เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
หรือใครมีความสามารถขายได้มากกว่านี้ก็ได้เหมือนกันลูกค้าบางคนเอาไปรีดทำแบบถ่ายรูปสวยๆขายออนไลน์ขายตัวละ100ตัวละ100ลูกค้า
เนี่ยอะไรนะดูดูดู
เหมือนเดินป่าไง
เนาะแคมปิ้งอ่ะ อย่าไปยุ่งค่ะลูก
ถ้าใครที่ขายตลาดก็อาจจะแบบ59 2ตัว100ลูกค้าได้อยู่นะ ตัวแบบธรรมดาที่ไม่ใช่แบรนด์นะ ตัวอย่างเป็นตัวแบรนด์กีฬาอะไรเงี้ยลูกค้าขายหลักร้อยได้อยู่
อย่าไปยุ่งลูกไม่ใช่ของ
อันเนี้ยคือน่าจะเป็นหลุด QC
เราเออ
ป้ายห้อยมาเลยแบบว่า
ป้ายห้อยป้ายห้อยเลยอ่ะ
แบบเป็นห้อยเป็นแบบ พวงๆเลยอ่ะลูกค้า แล้วสวยด้วยนะ ดำตัดเหลือง โอ้ลมเย็นดีจังเลยอ่ะ
คนตกใจ
หวังว่าคืนนี้ฝนจะไม่ตก
คนที่ตกใจ
โคลัมเบียมาอีกตัวแล้วสำหรับกระสอบนี้นะคะ ก็ได้อยู่ลูกค้าได้โคลัมเบียได้ไนกี้อาดิดาสอันเดอร์ทอมมี่โอ้ได้อยู่นะ อย่างนี้ก็สวย ผู้หญิงใส่ได้นะคะ ผู้ชายก็ใส่ดีพี่ ใส่ได้หมด ป้ายห้อยอีกแล้วจ้าป้ายห้อยเยอะมากนะป้ายห้อยนี่คือยังไม่ได้ผ่านการใส่ไม่ได้ผ่านการซักนะพี่เพราะถ้าซักเนี่ยมันหลุดไปแล้วนะคะ ใหม่ไม่ใหม่คิดดูนะคะบางตัวป้ายยังอยู่ไม่ได้ใส่มาเลยจ้า
มาว่ะ
น็อตปะ
มาแจ็คสัน
แจ็คสันหวัง
แจ็คสัน
สิ้นหวัง
แจ็คสิ้นหวัง แจ็คสิ้นหวัง ไม่ใช่แจ็คสิ้นหวังแจ็คสิ้นหวัง โอ้โหสีแดงสด สดจริงพี่ ตัวที่มีหมวกอะเห็นเขาชอบใส่แบบ บางทีไปเข้าไปทำงานในป่าในสวนนะเนาะ กรีดยงกรีดยางอะไรอย่างเงี้ยปะ หนุ่มกรีดยางอะใน TikTok
ยาง
แพทเห็นปะหนุ่มกรีดยางใน TikTok อะ ที่ดังๆอะ North Face ค่ะตัวนี้ North Face ก็มาเธอขออะไรต่อ North Face ค่ะจริงๆสีดำดำกว่านี้นะพี่แต่ว่ากล้องหนูมัน ปรับแสง ถ้าเจอสีดำแล้วมันเป็นเพราะอะไรไม่รู้นะถ้ามันมีสีดำแล้วมันจะเป็น
แล้วนี่ก็ มันในนี่ไง มันจะปรับ
แต่สีอื่นไม่เป็นนะแต่เป็นสีดำ
ให้ดูเฟดเป็นเทา
เออเป็นที่สีดำ
ไอโฟน
อุ้ยเป็นมันมาจากไหนอะ
มันไปไหนมาไม่รู้อะ เรียกตั้งนาน
3,200นะคะใครชอบรับได้นะลูกค้ากระสอบนี้นะคะ
มันนอนข้างกระถางมันอาจจะวิ่งแล้วมันไม่ออกมา
ใครอยากสั่งกระสอบใหม่ก็สั่งได้เลยลูกค้า ลงใหม่นะคะลงเยอะด้วย
มีสีนี้แบบใส่แล้วขาวผ่องมาก
40ลูกได้มั้ง ล็อตที่แล้วยังหมดเลยนุ้ยอะไรเนาะ
ดูดิพี่เจนถ้าใส่แล้วเหมือนเปิดไฟให้ผิวเลยเนาะ
ล็อตที่แล้วขายไปขายมาก็หมดนะ ไม่ได้รีวิวเลย
ถ้าฉันใส่สีนี้เหมือนเปิดไฟให้ผิวเลย
เออขาวเลยเนาะ
พี่ก็รอแพทวางอยู่นะ
ขาวผ่องเลยเนาะ
กำลังเทียบอยู่ไง
ขับผิวไงสีเหลืองนวลขับผิว
จะบอกหักมึงอะไร
เนี่ยน้องๆผู้หญิงชอบเนี่ย
เอฟเลยปะล่ะ
สีดูแบบ
สีเหลืองนวลขับผิวเลย
สีดูแบบผู้ดี อ๋อที่มองหน้าคือไม่แบบว่า
เออ
ไม่ได้บอกว่าเออจะชื่นชมว่าเอ้ยสวยจริงอะไรอย่างเงี้ย
พวกแบรนด์ต้องลุ้นนะคะแบรนด์ออกมากออกน้อยแล้วแต่กระสอบแต่ที่ไม่ต้องลุ้นคือ
แล้วจะเกิดนะดิ
หางอะลูกค้าพวกหางนะคะเขาขายได้นะคะอย่างมีลูกค้าบางคนไปซื้อกระสอบหมื่นกว่าหัวออกเยอะแต่ หางไปไม่ได้เลยนะคะ สภาพไม่ได้ก็มีแต่อันนี้คือเราได้สภาพลูกค้าเนี่ยสีสดนะคะ ผ้ายังดีอยู่ ยังไม่แบบ ขาดยังไม่กรอบนะคะ รู้สึกเหมือนหิวข้าวอะแก๊ปจ้าตัวนี้โอ้โหแก๊ปโลโก้ใหญ่โตมโหฬาร อ๋อตอนแรกฉันว่าฉันจะกินยำฉันลืมไม่เป็นไรฉันกลับไปกินที่บ้าน กินส้มตำแล้วกันอุ้ยตัวนี้เขาเรียกอะไรนะ
ฉันไม่รู้
เรียกอะไรนะ
เบสบอล
เออคล้ายๆแบบเป็นแจ็คเก็ตอันเนี้ยสวยหรอเอาออกมาเลยตัวเนี้ย
แจ็คเก็ตเออ
เขาเรียกอะไรนะลืมไปละ
กูจำอะไร
เออเหมือนพวกคล้ายๆเนี่ย พวกสุกุจันอยู่แต่ว่าเขาเรียกแจ็คเก็
อะไรนะพี่เจน
ละลาย
ตอะไรสักอย่างหนึ่งเรียกไม่ถูกเว้ย
เขาเรียกว่าอะไรนะ
แต่มันรอ
จัน สวย
อุ้ย LL Bean ตัวนี้สวยมาก
ใช่ดูดีนะ
โอ้ LL Bean ค่ะสีสดมากแดงเถือกพี่เอ้ย ฮะ
แก
แก๊
น่ารัก
ปค่ะป้ายยังไม่หลุดเลยคุณพี่ สวยๆแบบนี้
ว้าว
พ่อค้าแม่ค้านะคะจัดได้เลย
ไม่ใส่กัน
ใส่สบายนะไนกี้ค่ะ
นี่
ใส่กันแดด ใส่ทุกวันเลยนะ เสื้อผ้าร่มนะคะ ใครสนใจสั่งกับเราได้ตลอดทั้งปีเพราะว่าของเข้าทุกเดือนนะคะรุ่นนี้ เดือนละ2 ครั้งนะพี่ป้ายส้ม Converse ครับ Converse ค่ะ ขอดู Converse หน่อย Converse เขาก็จะแบบนะ สัญลักษณ์เขาก็ชัดเจนนะคะ Converse
คนเสือ
แต่ Converse มองไม่เห็นหรอก โก้ แล้วอยู่ข้างล่างนี้ Converse ใครอยากได้ทักมานะคะลูกค้ารีวิวให้ดูทุกตัวนะจ๊ะ สำหรับกระสอบนี้ก็รับได้หรือไม่ชอบอยากได้กระสอบใหม่ก็สั่งได้นะลูกค้าค่ะ อย่างลูกค้าบางคนแบบกระสอบใหม่ไม่มีแล้วหรอก็คือมีนะเนี่ยอันเนี้ยหลุด QC มานะเนี่ยป้ายห้อยอยู่แล้วสวยด้วย ทรงสวยสีสวย ช่วงปลายปีช่วงหน้าหนาวช่วงอากาศเย็นนะคะลูกค้าบางคนก็สั่งรุ่นนี้ไปขายนะถ้าที่จังหวัดที่เขาไม่ได้หนาวมากนะคะเขาอาจจะแค่ลมเย็นๆนะคะ แต่ถ้าเป็นภาคเหนือนะคะเหนือตอนบนที่อากาศเย็นๆก็สั่งพวกเสื้อกันหนาวได้นะเนี่ยลมเย็นมาแล้วนะเธอ เนี่ยนั่งอยู่เนี่ยคือลมเย็นมากเลยนะ อ่ะโอเคมาเดี๋ยวเลี้ยงให้ดูลูกค้ากระสอบนี้มีอะไรบ้างนะคะ
เหมือนจะชอบหรือเปล่า เอาออกไหมหรือว่าไง แบ่ง
ไม่ต้องออก อย่างเงี้ยเอาอย่างเงี้ยเอาอย่างเงี้ยเอาละ เอาอันนี้ข้างล่าง
ตัวนี้สวย
โคลัมเบีย ที่นายบอกฉันติดให้แบบ โคลัมเบีย
มืดมิด
โคลัมเบียเธอเอาเห็นแค่โลโก้ข้างบนนะ พี่เจคุยลูกค้าอยู่
สวัสดีจ้า
บอกลูกค้าว่าเดี๋ยวเรียงให้ดูนะ
อุ้ยมีคนรับด้วย
มียัง
มี
จริงเหรอ
มาดูดิมุกมาดู เนี่ย
ใครรับอ่ะอ๋อลูกค้ารับมองไม่เห็นขอโทษนะคะลูกค้าเดี๋ยวหนูปักหมุดก่อน เดี๋ยวเรียงให้แคปนะคะ
เดี๋ยวนะเฟซ
เฟซไปเธอ นี่ ตรงไหน
เอาอะไรข้างบนตรงนี้อีก
โคลัมเบีย
มาฝั่งนี้เหรอ
โอเค ธรรมดา โคลัมเบีย อ่ะโคลัมเบีย อินโด เดี๋ยวแป๊บนึงพี่เจนคะถอยกล้องให้หน่อย นี่ไงเห็นหัวยุ่งๆอย่างนี้
อืม หัวฟูๆงอกๆหยิกๆนั่นแหละ
เพราะว่า นอนเพิ่งตื่น นอนตื่นแล้วก็มาไลฟ์เลยฮะ
เหนียวเอาตรงนี้หนูไม่ให้เด็กค่ะ
เดี๋ยวนั้นแบรนด์ที่เขาเลือกไว้เปล่า ใช่เปล่า ดูก่อน
เอาให้มัน ถึงนะให้มันขึ้น เอา กล่องน้ำหนู พี่เจนก็ไม่เอากระป๋องน้ำหลบเหรอ
ไม่เห็นไม่ใช่เหรอ
ลูกค้าสำหรับใคร โอ้ยเหนื่อยจัง อันนี้ก็แบรนด์ที่ได้คร่าวๆนะคะ ตัวนี้สวยชอบตัวนี้ ลูกค้าหนูจะพูดตลอดนะเรื่องแบรนด์อ่ะหนูไม่สามารถการันตีอะไรให้ได้ มันต้องลุ้นนะคะ กระสอบแต่ละกระสอบไม่ผ่านการคัด ออกมากออกน้อยคือต้องลุ้นจริงๆอันนี้หนูก็หยิบมาไม่เห็นข้างในเหมือนกัน ก็รีวิวให้ดูกันสดๆเหมือนกันนะคะ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะใครอยากดูคลิปเต็มก็ย้อนดูได้เลยนะคะ แคปหน้าจอนะป้ายส้มใครสนใจที่จะสั่งแคปหน้าจอทักแชทมาเลยนะคะขอบคุณค่ะ